แต่เขาอยากจะแชร์ craft ที่ เป็นแบรนด์ดังระดับโลกไม่ว่าจะเป็นของ Hermes ของยี่ห้อต่างๆนะคะ Cartier อะไรพวกนี้ค่ะเขาอยากจะสอนเลยว่าแต่ละอันที่เขามีนิทรรศการมี exhibition จัดให้ดูว่างานแฟร์ต่างๆของเขาเนี่ยมีคนมานั่งทำให้ดูเลยว่าการที่เขาจะผลิตสินค้าต่างๆออกมาได้เนี่ยมันเริ่มจากอะไรทำยังไงกันบ้างอันนี้ก็จะเป็นการที่เราก็จะสามารถ กระตุ้นนะคะให้ให้ช่างฝีมือของเราเนี่ย มีเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในในความตั้งใจของเราด้วยนะคะ ส่วนที่อยากจะขยายมากขึ้นเนี่ยก็คือส่วนของเรื่อง OFOS ค่ะก็คือว่าตอนนี้นะคะความคืบหน้าก็คือว่าเราจะพัฒนาพี่น้องคนไทยนะคะในนโยบายที่เราเคยหาเสียงไว้ตั้งแต่แรกก็คือ นโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะคะหรือว่าที่เราเรียกกันว่าหนึ่งศักยภาพหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ค่ะขอสไลด์ต่อไปนะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นไทม์ไลน์คร่าวๆค่ะว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คือมองเรื่องอุตสาหกรรมจะสร้างซอฟต์พาวเวอร์นะคะที่จะเป็นโอกาสสำคัญค่ะที่จะยกระดับรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะที่ประเทศของเราตอนนี้เนี่ยเป็นประเทศที่มีรายได้ระดับกลางนะคะให้กลายเป็นประเทศที่มีรายได้ระดับสูงนะคะแล้วก็จะทำให้เพิ่มโอกาสให้กับพี่น้องคนไทยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมีการอบรมในเรื่องของ upskill reskill นะคะให้พี่น้องที่อยากจะรู้ในเรื่องของทักษะใหม่ๆเริ่มจาก skill ที่ว่าศูนย์เลยที่อาจจะทำกับข้าวเป็นในบ้านที่ยกตัวอย่างของอาหารเพื่อเห็นภาพง่ายขึ้นนะคะแล้วก็จะมีเลเวลต่างๆในการในการที่จะจัดอบรมนะคะแล้วก็การลงทะเบียนก็จะมีสองช่องทางค่ะเป็นช่องทางออนไลน์กับอันที่สองก็คือช่องทางของกองทุนหมู่บ้านนะคะในออนไลน์ก็จะมีทั้งแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์นะคะพี่น้องประชาชนสามารถติดตามได้ในเว็บในเพจ Facebook ของ THACCA นะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็อยากจะประกาศค่ะว่าการอบรม OFOS นะคะเราจะเริ่มลงทะเบียนลงทะเบียนพร้อมกันทุกหลักสูตร สิบเอ็ด อุตสาหกรรมนะคะในต้นเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนเตรียมตัวนะคะเริ่มลงทะเบียนกันจะมีทั้งออนไลน์แล้วก็ผ่านกองทุนหมู่บ้านค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มสร้างโอกาสกันแล้วค่ะ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะเราก็มีการตั้งเป้าหมายในการอบรมออนไลน์ค่ะตั้งไว้ที่ สองแสนห้าหมื่น คนแล้วก็จะมีการอบรม onsite เนี่ยก็คือ ประมาณ สามหมื่น คนนะคะอันนี้เป็นตัวเลขกลมๆโดยประมาณก่อนนะคะแล้วก็อย่างขอยกตัวอย่างที่จะเห็นภาพได้ชัดที่ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะก็คืออุตสาหกรรมของอาหารค่ะสไลด์ถัดไปเลยค่ะ จอพัง โอเค เราก็จะมี <laughs> จอข้างหน้าตรงนี้พังแล้วแป๊บนึงนะคะ โอเค เปิดอันนี้ไปด้วย เราก็จะมีในเรื่องของเอ่อหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเชฟอาหารไทยนะคะ ก็จะเป็นทำให้ซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยเนี่ยยั่งยืนขึ้น และอย่างเมื่อกี้ที่บอกนะคะ สไลด์ถัดไปเลยค่ะ ก็จะมีในเรื่องของทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์ นี้เราก็จะมีเชฟชุมพลนะคะ ที่เป็นประธานอยู่เนี่ย เราก็เป็นคนออกแบบหลักสูตรนะคะ พร้อมกับทีมของเชฟชุมพลเองด้วยค่ะ target ของเรานะคะ เราก็อยากจะให้ประชาชนทั้งทั้งประเทศมีโอกาสนะคะ แล้วก็มีตัวแทนหมู่บ้าน แล้วก็ผู้ที่ต้องการจะฝึกเชฟอาหารไทยนะคะ แล้วก็คนที่อยากจะมี skill อยู่แล้วอยากจะ up skill re skill ใหม่ ก็จะจัดเข้าหลักสูตรที่เป็นเป็นหลักสูตรที่เอ่อ proper ขึ้นนะคะ แล้วก็คนที่ต้องการจะเป็นเจ้าของธุรกิจเอง หรือเป็นเจ้าของร้านอาหารก็สามารถเอ่อเข้ามาตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ นี่ค่ะ คือประมาณการกลุ่มเป้าหมายของโครงการการเรียน onsite นะคะ ก็จะได้ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน คน อันนี้พูดถึงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ในปีแรกเราก็เริ่มจากครึ่งประมาณครึ่งหนึ่งมาแล้ว ก็เลยคิดว่าตัวเลขจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คนค่ะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเพิ่มขึ้นในปีถัดๆไปค่ะ แล้วเราก็จะแบ่งกระจายจำนวนคนนะคะ ไปตามภาค แล้วก็ขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรของภาคนั้นๆด้วยค่ะ เอ่อ onsite เนี่ยเมื่อกี้คุยกันคร่าวๆนะคะ กับทางเชฟชุมพลก็คือจะสามารถจัดได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่ง onsite นะคะ ก็อย่างที่เห็นค่ะ ภาคเหนือ สองพันห้าร้อย ภาคกลางภาคตะวันออก สองพันห้าร้อย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สามพัน แล้วก็ภาคใต้ สองพัน ค่ะ แล้วก็ประมาณการอบรมออนไลน์ก็คือ สองแสนห้าหมื่น คนค่ะ เราก็สามารถเป็นเชฟได้ได้หลายหลายหลายเอ่อหลายจุดประสงค์นะคะ ไม่ว่าจะแค่เป็นเชฟที่อยากจะทำค้าขายของตัวเอง หรือว่าจะเป็นเชฟ professional ได้ หรือเป็นเชฟที่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็ได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็อย่างที่เคยพูดไปแล้วนะคะ ว่าเอ่อเดี๋ยวขอหน้าถัดไปเลยค่ะ หลักสูตร onsite ต่างๆเนี่ยเราจะใช้เวลาระยะการเรียนประมาณ สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมงค่ะ รูปแบบการเรียนการสอนสอนก็จะเป็นไฮบริดนะคะ ก็คือมีทั้งสอนออนไลน์ด้วย ปฏิบัติในพื้นที่ด้วยค่ะ ก็แบ่งชั่วโมงกันไปค่ะ คอร์สแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นโดยปกติแล้วจะต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณ สองแสน กว่าบาทนะคะ อันนี้ก็คือเราจะสนับสนุนให้ฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ การร่างหลักสูตรออนไลน์นะคะ ก็แบ่งเป็นเฟสค่ะ เฟสแรกก็จะทำเป็นในเรื่องของการทำกินทำทำกินได้ทำขายได้ แล้วก็เป็นการสร้างเสริมรายได้ได้นะคะ แล้วก็อันที่สองเฟสที่สองก็คือเป็นหลักสูตรที่เข้มข้นขึ้น สามารถแข่งขันได้ในระดับประเทศขึ้นระดับระดับที่มากไปกว่าการทำขายในในย่านเล็กๆกันนะคะ เราก็สามารถทำให้มันกว้างขึ้นได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือการเป็นเจ้าของกิจการค่ะ แล้วก็การวัดผลนะคะเราก็หวังว่าการประเมิน onsite เนี่ยเมื่อจบหลักสูตรแล้วภาคทั้งภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติเนี่ยก็ต้องสามารถผ่านการอบรม ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบนะคะผ่านการทดสอบและการรับรองมาตรฐาน สมรรถนะตามหลักสูตรที่กำหนดผลที่ได้รับก็คือแรงงานทักษะฝีมือด้านการประกอบอาหารไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น คนค่ะแล้วก็ผู้เข้าอบรมมีงานทำไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบสร้างรายได้หมุนเวียนในทางเศรษฐกิจได้ค่ะ ค่ะก็อันนี้ก็เป็น certificate นะคะที่เราถ้าจบหลักสูตรจากทางของเราแล้วก็จะมี certificate มอบให้ด้วยค่ะอันนี้ก็ เล่าให้ฟังพอให้เห็นภาพก็เลยยกตัวอย่างของอุตสาหกรรมทางด้านอาหารมาค่ะ มีอะไรต่อไหม โอเคค่ะก็ขออัปเดตประมาณนี้นะคะก็ขอย้ำอีกทีว่า OFOS เอ่อ Register นะคะการลงทะเบียนเริ่มต้นมิถุนายนนี้นะคะก็ขอให้ติดตามด้วยในเพจของ THACCA ค่ะนี่ค่ะ T H A C C A นะคะสะกดแบบนี้แล้วก็ติดตามกันด้วยแล้วก็อย่าลืมมาลงทะเบียนกันค่ะ ขอเชิญคำถามจากสื่อมวลชนได้เลยค่ะ
ถามนิดนึงว่าแล้วคัดเลือกยังไงคะหมายถึงว่าคนหรือ first come first serve อะไรอย่างนี้
หมอตอบไปค่ะ
ครับ คือการคัดเลือกเราจะให้คือหมู่บ้านในประเทศไทยตอนนี้มี เจ็ดหมื่น กว่าหมู่บ้านนะครับ เราจะให้ส่ง ตัวแทนมาหมู่บ้านละสามคน หลังจากนั้นทางคณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารเนี่ยก็จะคัดเลือกมา หนึ่งหมื่น หมู่บ้าน โดยที่กระจายไปตามภาคต่างๆตามที่คุณแพทองธารได้บอกไว้นะครับ แล้วในสามคนนี้ก็จะมาดูว่าใครที่มีโอกาสที่จะพัฒนาได้ง่ายที่สุดมากที่สุด เลือกมาหนึ่งคนในหมู่บ้านนั้นๆ แล้วก็เลือกมา ว่าหมื่นคนกระจายไปภาคนี้ สองพันห้าร้อย ภาคนี้ สามพัน นี้เป็นต้นครับ
ค่ะจริงๆก็ให้โอกาสค่ะ
อันนั้นต้อง ใช่คือต้องเขาเขาต้องส่งใบสมัครมาจากกองทุนหมู่บ้าน ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของแต่ละคน
อืม
ว่าพื้นฐานเป็นยังไง อายุเท่าไหร่ มีพื้นฐานที่จะฝึกเป็นเชฟได้มากแค่ไหน
ค่ะเป้าหมายของเราก็คืออยากจะกระจายโอกาสให้ให้ทั่วนะคะ
ขออนุญาตย้อนสอบถามไปถึงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับว่าการประชุมในวันนี้มีการติดตามผลการจัด festival สงกรานต์ที่ผ่านมาไหมครับว่ามันประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด
มีค่ะวันนี้ก็ มีทางทททนะคะก็ได้ก็ได้มีการรายงานนะคะแล้วก็ได้ขอบคุณกันไปว่ายุทธศาสตร์จาก คณะของ Festival ที่ได้กำหนด ยุทธศาสตร์นะคะว่าเราจะจัดงานแบบไหนแล้วก็มีทั้งกระทรวงต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมเองกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยนะคะอีกกระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬานะคะที่ร่วมมือกันอันนี้ต้องขอชื่นชมนะคะในทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือกันอย่างมากนะคะทำให้เรามี เขาเรียกว่าอะไรการการท่องเที่ยวอันนี้ที่เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลกนะคะแล้วก็คิดว่าในปีหน้านี้เราก็จะจัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็ให้สมกับที่ต่างชาติรอคอยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยก็มีการสัมภาษณ์กันคุยกันแล้วบอกว่าในจังหวัดอื่นๆนะคะก็ยังมีวันไหลอยู่แล้วก็บางจังหวัดก็จะจัดงานเล็กๆจนไปถึงสิ้นเดือนค่ะก็ทำให้เศรษฐกิจในประเทศก็เกิดการหมุนเวียนได้เยอะมากค่ะ แล้วก็ feedback ในการในตัวของตัวงานเองทุกคนก็บอกว่าสนุกสนานมากนะคะโดยเฉพาะวันสุดท้ายคนก็จะเยอะมากๆค่ะของของกรุงเทพ
ขออนุญาตสอบถามประเด็นการเมืองได้ไหมครับ
ค่ะ
เหมือนเมื่อวานนี้ทางนายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณมาเรื่องเกี่ยวกับประธานสภาผู้แทนราษฎรครับว่าเป็นอำนาจในการตัดสินใจของหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ไม่ทราบว่าอันนี้สรุปแล้วจริงๆในพรรคได้มีการพูดคุยถึงการเปลี่ยนตัวประธานสภาผู้แทนราษฎรไหมครับ
เอ่ออันนี้ก็ยังยังไม่ได้มีการจะคุยว่าว่าจะเปลี่ยนจะอะไรนะคะแต่ว่าในในใน detail รายละเอียดเนี่ยก็ก็ปรึกษากันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะแต่ยังยังไม่ได้มีการจะเปลี่ยนอะไรค่ะ
เรามองความจำเป็นในการประธานสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ครับควรจะเป็นคนของเพื่อไทยไหมครับหรือว่า เป็นคนของพรรคประชาชาติจะสามารถทำหน้าที่ได้อยู่แล้ว
จริงๆเอ่ออิงว่าทุกคนก็มีความสามารถนะคะเพราะฉะนั้นก็อิงว่าเลือกเลือกคนที่สามารถทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็เป็นเป็นที่เป็นที่ไว้วางใจของพี่น้องประชาชนดีกว่าค่ะ
ก็แสดงว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะเพราะเห็นคุณภูมิธรรมบอกว่าพรรคให้สบายใจได้ว่าพรรคเพื่อไทยไม่คิดจะยึดคืนนะคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ไม่มีการคุยว่าจะยึดคืนค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้สสเคยมาเปรยในที่ประชุมพรรคไหมคะว่าอยากจะให้พรรคเพื่อไทยเป็นประธานสภาเพื่อความสบายใจในการทำงานในสภาอะไรเงี้ย
ค่ะไม่มีนะคะ
ไม่มีการไม่เคยมีการคุยเรื่องนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะไม่มีค่ะ
ในอนาคตก็คงไม่มี
อะไรนะคะ
อนาคตก็คงไม่มี
เอ่อตอนนี้ยังไม่มีทรายอะไรที่จะต้องพูดเรื่องเรื่องการเปลี่ยนเรื่องประธานสภาค่ะ
มันมีการมองไปว่ารัฐมนตรีบางคนที่อาจจะถูกปรับเนี่ยอาจจะสามารถไปทำหน้าที่ในสภาได้ดีกว่าก็เลยถูกมองว่าเอ๊ะหรือว่าพรรคเพื่อไทยจะไปเอาตำแหน่งประธานสภาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็อยากให้ถามทางนายกมากกว่านะคะเพราะว่าอันนี้ไม่ไม่ได้อยู่ในในอำนาจของของอิงนะคะแต่ว่าโอเคมีการปรึกษากันแน่นอนแหละเรามีการปรึกษากันว่าเอออะไรยังไงทำงานหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ก็รอท่านนายกค่ะ
เรื่องปรับครมนี่ก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยที่หลายคนมีกระแสข่าวว่าจะถูกปรับมีการมาพูดคุยกับคุณอุ๊งอิ๊งมาปรึกษามาขอคำแนะนำอะไรไหมคะ ไอ้ที่มีชื่อค่ะ
ค่ะ ก็มีการให้ข้อมูลนะคะมีการให้ข้อมูลแล้วแหละว่าว่าเออมีข่าวมามีอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะสุดท้ายก็อยากให้รอไปสัมภาษณ์ท่านนายกดีกว่าค่ะ
และอย่างในเรื่องการปรับในการทำงานเจ็ดเดือนคุณอุ๊งอิ๊งมอง ว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้เหมาะสมแล้วใช่ไหมคะที่จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องการทำงาน
จริงๆอันนี้อิงก็ไม่ได้อยู่ในคอรมอถามอิงอาจจะ เอ่อไม่ทราบนะคะก็คิดว่าไปถามทางคอรมอที่ทำงานร่วมกันดีกว่าว่าคิดว่าการทำงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างแล้วก็อยากจะปรับหรือยังค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งในฐานะหัวหน้าพรรคแกนพรรคแกนนำเนี่ย พอใจในการทำงานของรัฐมนตรีตอนนี้หรือยังคะหรือว่ามองว่ามันมีตรงจุดไหนที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยน
เดี๋ยวขอคำถามเรื่องอื่นที่ไม่ใช่คอรมอแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
พี่อิงคะช่วงสงกรานต์มีดราม่านิดนึงค่ะ ที่แบบว่าเป็นอ่ะเหมือนเหมือนเราเป็นจุดเริ่มต้นของแบบซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆเนี่ยแต่ว่าเหมือนเราไม่ได้อยู่ร่วมกิจกรรม
ค่ะจริงอิงอยู่ร่วมกิจกรรมนะคะตั้งแต่วันที่สิบสองแล้วแต่ตอนไปเปิดนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าก็ ค่ะคืออย่างนี้นะคะการที่ ทางซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยปีนี้เรา เรามีการเขาเรียกว่าอะไรตั้งยุทธศาสตร์ขึ้นมาว่าจะจัดการแบบไหนนะคะแล้วก็กระจายไปให้ กระทรวงต่างๆแล้วก็รวมถึงททท.ด้วยนะคะในการจัด งานเทศกาลครั้งนี้นะคะซึ่งซึ่งเราก็เต็มที่ตั้งแต่ตอนประชุมมาเรื่อยๆเลยนะคะซึ่งโอเคตอนแรกอิงก็วางแผนแผนแหละค่ะว่า ทางทางทางซอฟต์พาวเวอร์จะได้เป็นเป็นแม่งานนะคะแต่ผลสรุปแล้วก็มีติดเรื่องงบประมาณอะไรนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็คิดว่าปีหน้าเราก็มีบทเรียนแล้วว่าจะยังไงต่อแต่ว่านอกจากการที่อิงเป็นประธาน ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แล้วนะคะนอกจากการเป็นหัวหน้าพรรคแล้วนะคะอิงยังเป็นคุณแม่ด้วยนะคะอิงเราอิงก็ยังเป็นภรรยาด้วยนะคะก็อิงก็พยายามทำทุกหน้าที่ให้ให้สุดความสามารถจริงๆอะค่ะไม่ว่าการทำงานที่ที่ยุ่งของอิงซึ่งอิงยินดีนะคะก็มีการทำความเข้าใจกับคนในครอบครัวเสมอพอดีช่วงลูกปิดเทอมและอิงก็คิดว่าการไปใช้เวลากับครอบครัวตรงนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีนะคะแล้วงานก็ออกมาดียิ่งใหญ่อิงก็ support ทุกทางที่อิง support ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของดราม่าต่างๆเนี่ยอิงก็อยากจะขอนะคะเรื่อง hate speech ต่างๆนะคะคืออิงคิดว่าทุกๆคนผู้หญิงทุกๆคนนะคะก็คงทราบดีว่า เราเองผู้หญิงที่ทำที่ทำงานด้วยเนาะก็ทราบดีว่าบางทีการแบ่งเวลามันไม่ได้แบ่งได้ดีทุกวันหรอกใช่ไหมคะแต่มันมีวันไหนที่เราสามารถจะทำมันให้ได้ดีแล้วเนี่ยก็ก็ขอความเข้าใจด้วยนะคะว่าว่า ใจดีกันนิดนึงนะคะคือการการทำงานนี่มันก็มันก็ต้องทำงานแล้วก็ต้องเติมพลังไปด้วยนะคะพลังของอิงก็คือครอบครัวเพราะฉะนั้นอิงคิดว่าเอ่อจะดราม่าอะไรก็ก็ก็อิงก็จะรับรับฟังนะคะซึ่งอิงคิดว่าเมื่อมันถึงหน้าที่ของอิงอิงทำเต็มที่แน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นบทบาทไหนก็ตามค่ะ
ผมขออนุญาตเสริมในส่วนนี้นิดหนึ่งเรื่องการเตรียมงานนะครับอย่างที่คุณแพทองธารบอกไปก็คือว่าการออกแบบการวางแผนการกำหนดยุทธศาสตร์ของงานมหาสงกรานต์เนี่ยเราได้คุยกันมานานมากตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเราก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่จะทำให้เราสามารถจะปักหมุดให้ประเทศไทยกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็น เมืองเทศกาลและเป็นประเทศเทศกาลระดับโลกให้ได้แต่นี้พอออกแบบวางแผนเรียบร้อยก็กระจายงานไปต่อนะครับกระจายงานให้กระทรวงท่องเที่ยวกีฬากระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงมหาดไทยแต่นี้ระหว่างทางเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดบ้างเรื่องงบประมาณแต่ว่าก็ทำให้เราก็พยายามจะทำออกมาให้ได้ดีที่สุดแต่อย่างที่คุณแพทองธารบอกคือว่าพอเรากระจายงานหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยถึงเวลาพองานมันเดินหน้าไปได้ก็คุณแพทองธารขอเวลาว่า เวลาน้อยมากในแต่ในแต่ละช่วงนั้นมีเวลาสามวันที่สามารถจะพักผ่อนได้แล้วก็พักผ่อนกับลูกอย่างเงี้ยก็คือคิดว่าสามารถจะไว้วางใจให้ทุกๆส่วนที่รับผิดชอบงานนี้เดินหน้าต่อไปได้เต็มที่ครับ
คุณอิงค่ะขออนุญาตถามเมื่อวานเห็นคุณอิงแล้วก็คุณเอมก็โพสต์ตอนวันเกิดคุณเอมเนี่ยค่ะก็มีการถ่ายภาพครอบครัวที่พร้อมหน้าทุกคนก็บอกว่าเออแบบเหมือนเป็นครั้งแรกเลยที่เห็นคุณทักษิณได้มาถ่ายภาพกับคุณหญิงพจมานอันนี้คือมันเป็นความดีใจของครอบครัวอย่างที่ ครอบครัวได้โพสต์ไปหลายคนก็บอกว่าเออมันเป็นแบบ
ค่ะ
ประสบการณ์ที่
ค่ะก็ตอนนั่งทานข้าวกันในครอบครัววันเกิดของคุณเอมนะคะก็อยู่ๆเราก็มองหน้ากันแล้วก็มองไปที่หัวโต๊ะว่าเฮ้ยคุณพ่อนั่งอยู่ <laughs> แล้วเราก็มันเหมือนมีความที่มันไม่มีมีความไม่ชินนะคะแล้วก็แต่เป็นความดีใจแล้วเราก็แค่รู้สึกว่าเออจริงๆถ้าเรามีเหตุการณ์แบบเนี้ยมันจะมี conversation หนึ่งเสมอที่ว่า FaceTime หาพ่อไหม เราก็จะ FaceTime กันหรือว่าถ่ายรูปส่งให้พ่อดูไหมทุกคนก็จะถ่ายรูปส่งแล้วก็จะมี conversation ต่อมาพี่เอ็มก็จะบอกว่า เอ้ยอย่าส่งเลยเดี๋ยวพ่อจะแบบเหงาอยากอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอิงก็จะพูดว่าไม่หรอกพ่อเขาชอบดูที่เราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแล้วก็แซวกันว่าเออแต่ปีนี้ไม่ต้องเป็นแบบนั้นแล้วนะปีนี้นั่งนั่งอยู่ด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นโมเมนต์ของครอบครัวค่ะอย่างที่บอกว่าจริงๆครอบครัวอิงสนิทกันมากนะคะเพราะฉะนั้นแรงผลักดันต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนเราก็พึ่งพาซึ่งกันและกันค่ะก็จะเป็นประมาณนั้น ค่ะโอเคงั้นก็คงไม่มีคำถามแล้วเนาะขออนุญาตจบการประชุมเท่านี้จะได้กลับบ้านรถไม่ติดกันขอบคุณนะคะ ครบแล้วใช่ไหมคะ
แถลงข่าว
ฝากประเด็นเพื่อนอีกแล้วนะเราอะ